ทีนี้เรามาดูเรื่องของธุรกิจของฟุตบอลกันบ้างเราไม่เคยได้พูดถึงนะครับแต่จริงๆแล้วทีมฟุตบอลก็เหมือนบริษัทนี่แหละครับที่เขาจะต้องมีเรื่องของตัว balance sheet นะครับและหนึ่งในทีมที่ถือว่าโดดเด่นมากๆในอดีตนะครับเพราะความสำเร็จมหาศาลรายได้เยอะมากกำไรเยอะมากแต่กลายเป็นทีมที่ขาดทุนมากที่สุดนะครับทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกแล้วทีมนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมจึงเป็นเช่นนั้นติดตามได้ในช่วงของ Business Insight ครับ ในช่วงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่งๆนะครับถือว่านอกเหนือไปจากผลงานที่ดีในสนามแล้วเนี่ยแต่ว่าผลประกอบการเองถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับทีนี้ก่อนที่จะเดินหน้าไปที่บาร์นินนะครับว่าโดยปกติแล้วอุตสาหกรรมฟุตบอลทีมฟุตบอลนะครับจะมีรายได้จาก สาม แหล่งหลักด้วยกันแหล่งที่หนึ่งเขาเรียกว่า merchandise ครับเช่นสินค้าเสื้อฟุตบอลของที่ระลึกเป็นเงินเยอะมากมายมหาศาลสองคือ stadium ครับก็คือเงินที่คนเข้าไปซื้อตั๋วนั่นแหละครับและสามเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดก็คือการถ่ายทอดสดนะครับทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้เนี่ยตอนนี้ผลประกอบการที่บอกมันไม่ดีเลยเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างสามปีที่ผ่านมาพวกเขาขาดทุนไปแล้วมากกว่าสามร้อยล้านปอนด์ด้วยกันกลายเป็นสโมสรที่ขาดทุนมากที่สุดเป็นอันดับที่สองนะครับรองจากเชลซีนะครับอันนี้หมายถึงในแง่พรีเมียร์ลีก มาดูในแง่ของรายได้กันบ้าง merchandise ยังคงไปได้ stadium สนามเต็มทุกนัดครับแต่ทีนี้การที่ไม่ได้เข้าไปเล่นในตัวแชมเปี้ยนส์ลีกบ่อยเท่ากับที่เคยเป็นมาหรือไม่ได้เข้าไปในรอบลึกๆส่งผลกระทบครับให้รายได้จากการถ่ายทอดสดนั้นลดต่ำลงไปเยอะมากอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่มีการวิเคราะห์ในวงการฟุตบอลบอกว่าจากเดิมแล้วเนี่ยครับการผ่านเข้าสู่การแข่งขัน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทำรายได้เยอะมากยิ่งถ้าเข้ารอบลึกเงินที่ได้ยิ่งต้องเยอะมากขึ้นแต่พอเกิดความล้มเหลวครับทีมไม่สามารถ qualify เข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วเนี่ยทำให้สโมสรขาดทุนเพิ่มขึ้นอีกเก้าสิบล้านปอนด์โดยเฉพาะยิ่งเลยถ้าเกิดไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้าก็จะเสียรายได้อีกแปดสิบล้านปอนด์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องสถานะการเงินที่ถดถอยไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้ครับถ้าเราดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเทียบกับยุคที่เฟื่องฟูผมเรียกกันอย่างนี้แล้วกันยุคที่เป็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ถ้าเราดูนะครับเทียบกับทีมอื่นๆนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงอย่างน่ากลัวมากแม้บางทีมเนี่ยนะครับลงไปแต่ก็ยังสามารถกลับมาได้นะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้แดงพอสมควรทีเดียวนะครับซึ่งครั้งนี้ผลประกอบการแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนับตั้งแต่ทศวรรษที่ แปดสิบ นะครับน่าแปลกใจนะครับว่ามหาเศรษฐีชาวอังกฤษก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าของร่วมนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะพลิกฟื้นสโมสรฟุตบอลที่เจอปัญหาได้ที่ผ่านมาครับตัวเขาเป็นยอดนักธุรกิจเลยนะครับก็ทำกำไรให้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟื้นธุรกิจหลายอย่างกลับขึ้นมาได้แต่ครั้งนี้ไม่ใช่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยประสบการณ์การทำงานของเขานะครับก็เลยทำให้ครอบครัวเกลเซอร์ซึ่งก็เป็นเจ้าของเก่าเนี่ยสนใจในตัวเขาแล้วก็เซอร์จิมมี่ เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาถือหุ้นร่วมกันนะครับกับทางด้านเกลเซอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พยายามรื้อปรับโครงสร้างสโมสรเลิกจ้างพนักงานบางส่วนตัดค่าใช้จ่ายเช่นการลดค่าอาหารกลางวันฟรีให้กับพนักงานลดค่าใช้จ่ายด้วย นอกจากนี้ครับยังได้มีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ก่อนหน้านี้เป็นเอริกเทนฮากครับจากนั้นเอริกเทนฮากก็จากไปแล้วก็ได้รูเบนอาโมริมนะครับจากทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนแต่แน่นอนเข้ามาค่าฉีกสัญญาก็หนึ่งค่าจ้างอาโมริมก็อีกหนึ่งนะครับแต่ใช้จ่ายเงินไปเยอะแล้วแต่ผลการแข่งขันไม่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงด้วยซ้ำเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าการฟื้นฟูทีมฟุตบอลคือ performance ในสนามต้องดี performance นอกสนามใน balance sheet ก็ต้องเด่นด้วยนะครับมันคงไม่ใช่แค่ว่าการเข้าไปดูเฉพาะว่า balance sheet เป็นอย่างไรตัดต้นทุนอย่างไรด้วยสิ่งหนึ่งนะครับที่บรรดานักวิเคราะห์บอกควรจะปรับให้เร็วคือเรื่องของค่าตัวนักเตะนะครับที่ผ่านมาสโมสรมีการดึงเอานักเตะเจ๋งๆเข้ามาเยอะมากด้วยค่าตัวที่สูงมากเสียเงินไปหลายสิบล้านปอนด์แต่สังเกตว่าพอเข้ามาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปั๊บมูลค่าค่าตัวของนักเตะเหล่านั้นกลับ drop ลงไปนะครับลดลงไปเรื่อยๆจะพบว่าก่อนเซ็นกับหลังเซ็นมูลค่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับตัวลดลงเยอะมากไปดูเทียบกับคู่แข่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมต่างๆถ้าเป็นสีน้ำเงินคือมูลค่าค่าตัวเนี่ยสูงขึ้นสีแดงคือมูลค่าค่าตัวเนี่ยก่อนเซ็นกับหลังเซ็นเนี่ยลดลงเราไปดูนะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้มีสีฟ้าและสีน้ำเงินเยอะมากนะครับอาร์เซนอลมีสีน้ำเงินสีฟ้าอยู่นะครับเชลซีเองนะครับซึ่งเป็นทีมที่ขาดทุนเยอะที่สุดอันนี้ก็จะมีสีแดงมากกว่าแต่สีแดงเยอะที่สุดเลยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นครับอันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะเราจะเห็นตัวผลในสนามแต่ที่สุดแล้วมันต้องสะท้อนกลับมาที่ balance sheet และทีมบางทีมก็เก่งมากครับ
ค่ะ
ผลงานไม่ได้เด่นนะครับ
แต่
แต่ปั้นนักเตะขึ้นมาแล้วขายอย่างเดียวครับ
อืม
น้ำเงินอย่างเดียวผมยกตัวอย่างเลยอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม นี่ที่สุดละนักเตะดีปั๊บขายทันที เพราะนั้นก็ก็เป็นทีมที่รวยมากนะครับโดยแล้วก็ผลงานก็ไปเรื่อยๆเป็นทีมนักปั้นในขณะเดียวกันอีกทีมครับอยู่ในอิตาลีปาเลโม
ค่ะ
คนไหนที่เก่งๆไปอยู่ในยุโรป มาจากปาเลโมทั้งนั้น
อืม
โดยเฉพาะในอิตาลีเจ้าของรวยชื่อซัมปารินีแต่ตายไปแล้วแต่ทีมเนี่ยอยู่ระหว่างซีรีส์
ค่ะ
A กับซีรีส์ B ตลอดแต่เขามองในแง่ที่ว่าเงินสโมสรเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่ดีที่สุดเลยคือดีสองอย่าง
ค่ะ
เพราะดีอย่างเดียวไม่เพียงพอแน่นอน
แน่นอนนะคะ ก็แล้วแต่กลยุทธ์ด้วยนะคะว่าสโมสรไหนนะคะ
อืม
จะใช้กลยุทธ์แบบไหนด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ